ดอกเบี้ยขึ้นแบบดุดันไม่เกรงใจใคร ล่าสุด 1.25% แล้ว
เฮ้ย ทั้งที่ไม่กี่เดือนก่อนมันแค่ 0.5 เองไม่ใช่เหรอ มันเท่ากับว่ามันขึ้นมา 3 รอบแล้วเหรอเนี่ย ดอกเบี้ยขึ้นมา 1% นะครับ มันอาจจะฟังดูน้อยเนาะ แต่รู้ไหมว่าทำไมมันถึงมีผลกับพวกเรามากกว่าที่คิด แล้วคนธรรมดาแบบเราทุกคนเนี่ยจะต้องทำยังไง
ในคลิปนี้ประธานเหมียวจะมาสรุปให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆใน 3 2 1
ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูสาเหตุที่ดอกเบี้ยขึ้นกัน เนื่องจากมีปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อที่ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนาะเขาก็เลยต้องขึ้นดอกเบี้ยครับ รู้ไหมครับว่าต้นปี 2022 เนี่ยดอกเบี้ยสหรัฐเขายังอยู่ที่ 0.25% อยู่เลย แต่พี่แกขึ้นมารัวๆ มาเป็น 4% ในเวลาไม่ถึงปี คือแบบขึ้นมาเป็น 16 เท่าจากเดิมอะแล้วพอสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยรัวๆ คนก็เลยแห่เอาเงินเข้าประเทศเขาครับ เหมือนแบบธนาคารที่ไหนให้ดอกเบี้ยสูงกว่า ผลตอบแทนดีกว่า เงินก็ไหลไปที่นั่นถูกปะพอเงินไหลไปความต้องการเงินดอลลาร์มันก็สูงขึ้น ค่าเงินเขาก็เลยแข็ง อย่างที่เห็นว่าช่วงนึงเนี่ยเงินบาทอ่อนไปทะลุ 38 บาทต่อดอลลาร์แล้ว ไทยเราก็เลยต้องขึ้นบ้างครับเพื่อไม่ให้เงินบาทเราอ่อนไปกว่านี้ แต่ไทยเรานะครับก็ยังแบบ
ดุดัน
น้อยกว่าของทางสหรัฐอเมริกาครับ ล่าสุดก็เพิ่ง 1.25% แต่ตัวเลข 1% ครับนี่มันฟังดูน้อยฟังดูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่สมมุติว่าเราผ่อนอะไรสักอย่างอยู่ สมมุติว่าเอาเป็น
Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
โอ้ยพอคลิปนี้เราเลิกเป็นคุณกิตทนก่อนสักพักหนึ่ง สมมุติว่าเราไปผ่อนบ้านแล้วกันนะครับ ผ่อนบ้านอยู่หลังละ 5 ล้านบาทแล้วกัน ดอกเบี้ยที่ขึ้นมา 1% ครับก็คือเราต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มปีละ 50,000 บาท คือจ่ายทิ้งไปเฉยๆเลยนะครับ แล้วสมมุติว่าไทยเราขึ้นเยอะๆแบบสหรัฐเนี่ย สมมติว่าเขาขึ้นดอกมา 3% แล้ว มันเหมือนกับว่าเราต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มปีละ 150,000 บาท จ่ายทิ้งไปเลย ทั้งที่รายได้ของเราก็ไม่ได้เพิ่มมาด้วยนะ มันก็เลยส่งผลไปถึงข้อ 2 ครับ ที่คนทำธุรกิจเขาจะลำบากกว่าเดิม ลำบากกว่าเดิมยังไง บางธุรกิจเนี่ยกำไรเขาบางมาก บางประมาณว่าแบบยอดขายเขา10 ล้าน เขาหักค่าใช้จ่ายหักต้นทุนหักค่าพนักงานหักค่านู่นนั่นนี่หักภาษีอะไรสักอย่างเนี่ยกำไรเขาเหลือ 2-3 แสน หรือก็มีกำไรแค่ 2-3% เอง แล้วสมมุตินะครับว่าถ้าเขามีหนี้10 ล้านเหมือนกันแต่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาอีก 1% เนี่ยเท่ากับว่ากำไรเขาหายไปฟรีๆแบบปีละเป็นแสนบาทเลยนะครับขึ้นมา 2 ขึ้นมา 3% มันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่สิ เพราะงั้นครับถ้าดอกเบี้ยขึ้นเรื่อยๆต้นทุนธุรกิจก็จะสูงขึ้น ธุรกิจที่มีหนี้เยอะบางที่ก็อาจจะถึงกับเจ๊งไปได้ แล้วธุรกิจเขาจะเอาตัวรอดยังไง เขาก็ต้องหาลูกค้าเพิ่มขึ้น หรือถ้าไม่มีลูกค้าเพิ่มขึ้น เขาก็ต้องขึ้นราคาสินค้านำไปสู่ข้อ 3 ก็คือ ของมันแพงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันที่แพงขึ้นไปก่อนแล้ว เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น ธุรกิจต่างๆ มีต้นทุนสูงขึ้นก็ต้องทยอยปรับราคา หลังจากนี้ของก็จะค่อยๆแพงขึ้นแบบที่เราไม่รู้ตัว รู้อีกที เอ้า ทุกอย่างมันแพงไปหมด แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นไปแล้ว ในขณะที่รายได้นั้นก็คือคนส่วนใหญ่ของประเทศอ่ะมันรายได้มันขึ้นไม่ทันค่าครองชีพอยู่แล้วนะครับ เรามาสรุปตอนนี้แล้วกันว่าในยุคดอกเบี้ยพุ่งขึ้นแบบเนี้ยแล้วคนธรรมดาแบบเราทุกคนเนี่ยจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง อย่างแรกเลยฮะชะลอการสร้างหนี้ไปก่อน รู้ไหมครับว่าตอนนี้ไทยเรามีหนี้ครัวเรือนสูงถึงแบบ 90% แล้ว พูดง่ายๆก็คือแบบคือเงินเดือน 20,000 บาทเนี่ยเฉลี่ยแล้วคนมีหนี้กัน 18,000 บาทเรียบร้อยแล้ว แบบนี้แทบจะไม่พอใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ และยุคดอกเบี้ยขาขึ้นแบบเนี้ยก่อนเป็นหนี้ยิ่งต้องคิดดีๆ เพราะหลังจากนี้เราจะจ่ายดอกเบี้ยแพงขึ้นแล้ว ข้อถัดมาก็คือเงินสำรองฉุกเฉิน บอกเลยว่าเป็นของมีค่าที่สุดในยุคนี้ อย่าคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะอย่าคิดว่าการงานมั่นคง บริษัทเขาเนี่ยพร้อมจะปลดเราได้ทุกเมื่อเพื่อลดต้นทุนได้เสมอเลย คิดไหมว่าเราต้องใช้จ่ายเงินเดือนละเท่าไหร่ เตรียมเงินแบบนั้นให้พอได้อยู่สัก 6 เดือนถึงปีนึง ถึงเวลานั้นจริงๆเกิดความอิบอายอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังอยู่พอรอดได้สักระยะหนึ่งไม่ได้ห้ามเป็นหนี้อะไรแบบนั้นนะครับ มันล้าสมัยไปแล้วครับ แต่เราสามารถเป็นได้แบบพอดีพอดีไม่ได้ผ่อนเกินตัว ไม่ต้องไปถึงขั้นงดดู Netflix งดใช้ iPhone งดกิน Starbucks แบบไลฟ์โค้ชอีหยังวะเขาพูดกันเป่าหูอะไรแบบนี้
เบญจภาคีปฏิกีทีโพ
แต่เราใช้ชีวิตให้มันมีเงินเก็บบ้างครับ ไม่ต้องไปถึงขั้นขอยืมเงินคนอื่นทุกเดือน ไม่ติดหนี้บัตรเครดิตรุงรัง เปิดบัตรใหม่จ่ายบัตรเก่า อีรุงตุงนางมั่วไปหมด อะไรขนาดนั้นก็พอแล้วครับ และสุดท้ายนะครับ สุดท้ายไหนๆจบคลิปแล้ว อีกสักรอบแล้วกัน ประธานเหมียวก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนจะคนหาเช้ากินค่ำจะเจ้าของธุรกิจที่หมุนเงินจนปวดหัวเอาตัวรอดผ่านยุคดอกเบี้ยขาขึ้นนี้ไปได้แบบดุดันกันทุกคนเลยนะครับ
ก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้แล้วก็ เราจะขอทุกคนสละเวลาเล็กๆน้อยๆ กดไลค์คอมเมนต์หรือแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ อย่าลืมติดตามเราทั้งในช่องทาง Facebook YouTube ภายใต้ชื่อประธานเหมียวชื่อเดียวกันนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ วันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ